สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้ใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่องboopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ เราจะไปดูอิทธิพลของไพ่ในช่วงของเดือนนี้กัน ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Ten of Cups เกิดขึ้น Ten of Cups นี่นะครับเป็นไพ่สิบถ้วยคือไพ่บริบูรณ์เลย แสดงว่าความรักความสุขความหวังการเติมเต็มในลักษณะของการเป็นครอบครัวนะครับ หรือความที่เหมือนกับสิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณกำลังเติมเต็มอยู่ มันจะเห็นผลมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะดีหมด แต่มันแปลว่ามีแนวโน้มทิศทางที่คุณนั้นจะมีสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวคุณเองสิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลังคาดหวัง สิ่งที่คุณกำลังจะเหมือนกับสิ้นหวังมันจะดีขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ มันหมายถึงว่าจะตอบโจทย์ให้กับชีวิตของตัวคุณมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้น อะไรที่มันไม่โอเค มันก็จะดีขึ้น อะไรประมาณนี้ เพราะอิทธิพลของไพ่นะครับ บอกเลยว่าสิบถ้วยหมายถึงการเติมเต็ม หมายถึงลักษณะของความหวังที่ดี หรือลักษณะของการที่คุณนั้นจะมีสิ่งอะไรที่มาตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้น ทำอะไรก็จะเห็นผลมากขึ้น อะไรประมาณนี้ ก็ขอให้คุณพยายามอดทนในการตั้งใจทำทุกอย่างแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น ถ้ามันเป็นในเรื่องของธุรกิจ ธุรกิจก็เหมือนมีโอกาสที่จะเป็นในทิศทางที่ดี ถ้าเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจอ บางทีมันอาจจะจบลงไปนะครับ ในลักษณะของปัญหาต่างๆ อาจจะจบลงไปได้ตรงนี้จาก Ten of Swords เกิดขึ้น Ten of Swords เนี่ยเป็นลักษณะของการที่จะบ่งบอกว่าบางทีอาจจะต้องมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลง หรือปัญหาต่างๆที่เข้ามากับตัวคุณเองอาจจะมีการจบสิ้นลงไป และเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่ามากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าไพ่สิบดาบเนี่ยยังหมายถึงในลักษณะของการเจ็บป่วย ชาวมังกรลัคนามังกรควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยบางทีคุณอาจจะคิดมาก เครียด วิตกกังวล กับในลักษณะของความคิดของตัวเองมากขึ้น อิทธิพลของดวงชะตาถ้าเรากลับไปดู อิทธิพลของดาวเสาร์ในกลุ่มในลักษณะของราศีมังกรและลัคนามังกร อาจจะทำสร้างอิทธิพลความกดดัน ความเครียด ความวิตก ความกังวล ถ้าคุณเกิดราศีมังกร แปลว่าคุณจะได้คู่ธาตุไฟ หมายความว่าอาจจะมีลักษณะของการปวดหัวปวดศีรษะได้ เพราะไฟมันอาจจะตีขึ้นหัวได้ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของไมเกรนนะครับ หรือว่าการวิงเวียนศีรษะการปวดหัว ส่วนถ้าเกิดคุณเป็นลัคนามังกร ก็แปลว่าบางทีเราอาจจะเครียดในลักษณะของสภาวะแวดล้อมของตัวเราเอง เพราะดาวเสาร์ทับลัคมันหมายถึงพินทุบาท ในลักษณะของความเครียดความกดดัน อาจจะต้องใช้ในลักษณะของความพยายามนะครับ การอดทน การต่อสู้ การงานของตัวคุณนะครับ อาจจะต้องใช้ความพยายาม ความอดทน การดิ้นรน การแสวงหาจากไพ่เจ็ดไม้เกิดขึ้น บางทีแล้วคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จที่ดี แต่ทุกอย่างมันคงไม่ได้มาโดยง่าย เพราะดาวเสาร์เนี่ยมันแปลว่าช้า ยาวนาน แต่คุณมีโอกาสจะได้สินทรัพย์ได้ในลักษณะของความมั่นคงกับตัวตนค่อนข้างถาวรเลยทีเดียว เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรกุมลัคนา เกษตรหมายถึงความมั่นคงความถาวร ดังนั้นเนี่ยคุณเหนื่อยเถอะ เหนื่อยไปเถอะ รับรองคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน จากไพ่ Seven of Wands มาบอกว่าถ้าเกิดคุณทำในลักษณะของการงานที่มีความเหนื่อยหนักการแบกภาระ บางทีคุณอาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มีโอกาสที่คุณจะได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเอง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่คุณจะได้รับตำแหน่งชื่อเสียงกิตยศที่ดี เนื่องจาก King of Wands มาปรากฏ King of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของคุณที่มีโอกาสจะได้ลักษณะของการงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือได้โปรโมทในเรื่องของการงาน มีโอกาสการงานนั้นเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี หรือลักษณะของการงานนั้นมั่นคงมากขึ้น การบริหารการจัดการในเรื่องของการงานจะดีมากขึ้นนะ แล้วก็เด่นในเรื่องขององค์กรมากขึ้นด้วยเช่นกัน คือเกียรติยศชื่อเสียงจะมาเต็มเลยนะครับสำหรับชาวมังกร มีโอกาสในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น ขอให้คุณอดทนต่อสู้ ถึงแม้คุณจะต้องแบกรับ ถึงแม้คุณจะต้องรวบรวม ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นกับในเรื่องของชีวิตของตัวเราเอง แต่สุดท้ายเราก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น เป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรนะครับ ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดี อย่าไปเหมือนกับน้อยใจในโชคชะตาว่าเราจะต้องเหนื่อยอีกแล้ว เราจะต้องท้ออีกแล้ว จะต้องอะไรแบบเนี้ย บางทีเนี่ยเราต้องปล่อยวางกับความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ อย่างที่บอก เพราะไม่งั้นเราอาจจะเครียดเกินไป วิตกกังวลเกินไปเพราะว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างดีนะ ไม่ค่อยมีไพ่ที่เสียเลย เพราะว่าไพ่ที่เสียมันก็เสียกลางๆ ถึงแม้ Ten of Swords จะเป็นไพ่ที่มันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ แต่ไพ่ที่ดีของ Ten of Swords มันแปลว่าการปล่อยวาง หรือแปลว่าการจบสิ้น การแก้ไขปัญหาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบางทีนะเราอาจจะอยากจบการงาน อยากจะเริ่มต้นการงานที่ใหม่ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าอะไรครับ บางทีเราอาจจะเหนื่อยไงกับการงานที่ต้องแบกรับภาระกับองค์กร หรืออาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับคนในองค์กร อะไรประมาณนี้ เราทำงานเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่ทำไมเราถึงแบบยังไม่ได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะในช่วงเดือนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะได้รับผลงานแล้วไง ตอนนี้นะครับเราอาจจะแบกภาระมานานแล้วเราอาจจะเหนื่อยมานานแล้วเราอาจจะสู้มานานแล้วแต่ผลเนี่ยมันเพิ่งมาออกตอนนี้เนาะก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้ในลักษณะของการงานที่เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแล้วยังมีในลักษณะของการเงินที่มีความเฟื่องฟูมั่นคงมากขึ้นจากไพ่ราชาถือเหรียญเห็นไหมครับราชาถือเหรียญเนี่ยมาพร้อมกับคิงถือไม้มันแปลว่าอะไรครับ สิ่งที่คุณคาดคิดสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณทำมันจะเจริญเติบโตที่ดีนะครับบริหารได้ประสบความสำเร็จแล้วยังสามารถที่จะได้เงินก้อนด้วยอิทธิพลของ King of Pentacles คือเงินก้อนเงินหลักทรัพย์เงินในลักษณะของการที่แบบ การเงินดีมากอะ advance ในเรื่องของการงานและ advance ในเรื่องของการเงินเลยดังนั้นเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรนะครับสู้ให้ถึงที่สุดแล้วคุณจะประสบ ผลลัพธ์ชัยชนะที่ดีการงานได้เลื่อนขั้นแล้วเงินเดือนก็เพิ่มเติมมากขึ้นจากคิงถือเหรียญนั่นเองปล่อยวางความรู้สึกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอิทธิพลของไพ่ Six of Swords มาบอกว่าอะไรที่มันเป็นกังวลอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่อึดอัดใจอะไรที่มันรู้สึกเหมือนกับค้างคาใจหรือไม่เป็นไปตามผลที่เราต้องการเพียงแต่คุณต้องหยุดนิ่งแล้วก็รอคอยเวลาอิทธิพลของไพ่ Six of Swords เนี่ยอาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงแปลว่าต้องรอคอยผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปอาจต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาเยียวยาจิตใจแต่ทุกอย่างมันจะผ่านไปในลักษณะของการที่เรา เพียงแต่แค่ปล่อยวางไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็จบไปไม่ต้องไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นบางทีแล้วอุปสรรคปัญหามันมามันก็ออกไปเองนะครับดังนั้นเนี่ยการเงินมันดีอยู่แล้วการงานก็ดีอยู่แล้วความรู้สึกของคุณก็จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองมากขึ้นมีสิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้นดังนั้นอย่าท้อนะครับสำหรับชาวมังกรเป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรด้วยนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรเข้าไปสู่ราศีกุมเป็นภพเรือนการเงินทำให้คุณมีโอกาสจะได้หลักทรัพย์ได้การเงินที่ดีมั่นคงลาภผลรายได้ต่างๆที่ดีแล้วยังมีโอกาสในลักษณะของการเงินที่ประสบความสำเร็จได้นะครับบริหารจัดการเรื่องการเงินได้เป็นกอบเป็นกำบางคนอาจจะได้ลักษณะของการขายที่ขายทางขายอสังหาต่างๆก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกันนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีข่าวดีเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นมี Nine of Cups เกิดขึ้นด้วยนะอาจจะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณมีบริวารคอย คอย support ช่วยเหลือให้กับตัวคุณด้วยเช่นกันบริวารก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มาคอยช่วยเหลือกับตัวคุณมากขึ้นเพราะเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นเด็กที่ดีนะครับเด็กที่จะคอยส่งเสริมให้กับตัวคุณได้มีในเรื่องของโอกาสดีๆหรือมีโอกาสในสิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองเขาจะมาคอยช่วยเหลือกับเราแล้วก็มาคอย support ให้กับตัวเรามากขึ้นนะครับสำหรับบริวารส่วน เพื่อนร่วมงานต่างๆก็อาจจะยังคอยช่วยเหลือกับตัวคุณแล้วก็อาจจะทำให้ตัวคุณนะมีในเรื่องของสิ่งที่ดีผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้แล้วก็มีโอกาสมีสิ่งดีๆความหวังใหม่ที่ดีมาเติมเต็มให้กับตัวคุณนั้นได้ค้นพบกับสิ่งที่มันแบบมหัศจรรย์แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็แปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้มีความหวังใหม่ๆที่สามารถมาเติมเต็มกับความรู้สึกให้กับตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของไพ่นะครับใบสรุปเป็นใบสุดท้ายบอกว่าให้ตัวคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของตัวเราเองบางทีอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่าในการที่เราจะอยู่ที่เดิมถ้าเราเปลี่ยนแปลงบางทีมันอาจจะมีการขยับขยายมีโอกาสในการต่อยอดที่ดีมีโอกาสการที่จะได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ก็จะเต็มสิบมากขึ้นจากไพ่หนึ่ง ใบแรกกันนะครับของสิบถ้วยเนาะก็โอเคนะครับสำหรับชาวมังกรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความรักความสัมพันธ์กันแบบชั่วคราวกันก่อนเนาะเดี๋ยวทำไกด์ไลน์ให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันแบบเต็มๆคลิปในคลิปหน้านะครับติดตามกันด้วยนะครับ ขอไพ่ให้สำหรับชาวมังกรและลัคนามังกรด้วยนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบแรกตกออกมาเป็นไพ่เจ็ดไม้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วย The Emperor สองดาบ แล้วก็คิงถือเหรียญโอเคครับคิงถือเหรียญปรากฏขึ้นมาถึงสองใบนะครับแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้ก็ปรากฏขึ้นมาถึงสองใบเพราะว่ามันไปซ้ำเจ็ดไม้แล้วก็คิงถือเหรียญซ้ำกันแบบนี้มันหมายความว่าในช่วงของเดือนนี้โอกาสของการเงินเนี่ยรุ่งมากเลยนะแล้วก็การงานอาจจะต้องใช้ความพยายามสักนิดหนึ่งส่วนความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มทิศทางที่จะเหมือนกับอดทนต่อสู้ไปอีกสักพักหนึ่งถึงแม้เราอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับเป็นกังวลกับความรู้สึกอยู่นะแต่ว่าใครที่มีปัญหากับความรักความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความพยายามหรือยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราเองได้เรายังรู้สึกเหมือนกับว่าต้องเลือกอยู่เพราะว่าไพ่สองดาบคือการเลือกถูกไหมครับส่วนไพ่เจ็ดดาบเจ็ดไม้มันคือการพยายามกับการที่จะเอาชนะใจเขาหรือเราอาจจะแบบต้องใช้ ระยะเวลากับการดูใจกันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าไพ่เจ็ดไม้ก็บ่งบอกว่าการที่เราจะได้อะไรคงไม่ง่ายส่วนไพ่สองดาบมันหมายถึงลักษณะของการที่เรา ยังตัดสินใจไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแหละว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกหรือเรากำลังจะแบบ อยู่ต่อหรือจบดีหรือเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับเรามากเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้นะครับก็เพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจของตัวเราเองจาก King of Cup King of Cup เนี่ยเป็นลักษณะของนิยามคือไพ่คนม่ายนั่นเอง และหมายถึงการเติมเต็มความรู้สึกการฟื้นฟูจิตใจในลักษณะของการที่ใช้ประสบการณ์ต่างๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อมาตอบโจทย์กับตัวเราเองในอนาคตข้างหน้า หมายความว่าเราควรจะต้องเรียนรู้กับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ เพราะอะไรที่มันผ่านมาแล้ว เราก็ควรจะต้องรู้ก็ต้องปรับต้องแก้ไขในสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับ ส่วนไพ่ King of Pentacles เนี่ยหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะเปลี่ยนใจเขายากสักนิดหนึ่ง บางทีเขากับเราอาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน หรือว่าความรู้สึกต่างกันบ้าง เราคงต้องอดทนต้องรอคอยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงของชีวิต กับความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่บางทีเราก็อาจจะต้องรอคอยเวลาแล้วก็ต้องยอมกันและกันอีกสักหน่อยหนึ่งมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นด้วย แต่ไพ่ The Emperor เนี่ยแปลว่าถ้าเกิดเราคิดที่จะต่อต้านหรือแข็งขืนกับเขาเนี่ยบางทีแล้วบางทีอาจจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ยอมเรา เพราะเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกัน จากไพ่ King ถือเหรียญ King ถือเหรียญเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเรานะ เราก็ไม่ยอมเขานะ เพราะว่า The Emperor ก็มา บางทีอาจจะมีการงัดข้อต่อกันมันเลยทำให้แบบมีโอกาสในลักษณะของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้บ้าง หรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการยาวนานต่อการที่จะต้องอดทนต่อสู้ เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นปรับ แล้วก็เข้าเข้ากันได้อีกครั้งหนึ่ง บางทีก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่าเราควรจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะลงตัวได้ง่ายๆ ถ้ามันลงตัวมันก็จะดีขึ้น แล้วก็จะค่อยๆเหมือนกับมีแนวโน้มทิศทางที่แบบแบบ บวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามตัดสินใจให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักนิดหนึ่ง ถ้าเราควรจะถ้าเราคิดที่จะอยู่ก็พยายามต้องอดทนต่อสู้ไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วคุณก็จะได้ความมั่นคง แต่ถ้าเราคิดที่จะปล่อยวาง เราก็ควรที่จะรอคอยอย่างเหมือนกับนิ่งเงียบสักนิดหนึ่ง แล้วอาจจะมีคนเข้าหากับตัวเราเองก็ได้ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำธาตุดิน แล้วก็เป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่จะเข้าหาตัวคุณในช่วงของเดือนนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ